โอกาสมาถึงอาร์เซนอลอีกครั้งเมื่อคู่แข่งเริ่มลังเล เราประเมินผลกระทบจากชัยชนะของอาร์เซนอลและบอร์นมัธและความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้ที่แอสตันวิลล่า การดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกการแข่งขัน 9 นัดเพียงครั้งเดียว จะทำให้คุณรู้ว่าฤดูกาล 2025-26 จะแปลกประหลาดและยากลำบากเพียงใดและโอกาสที่อาร์เซนอลจ่าฝูงเผชิญนั้นมีมากเพียงใด ลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้ามีคะแนนนำจ่าฝูงอยู่ 4 แต้ม แต่นำแมนเชสเตอร์ซิตี้ 6 แต้มและลิเวอร์พูล 7 แต้ม หลังจากที่คู่แข่งแย่งแชมป์ของอาร์เซนอลทุกทีม รวมถึงเชลซีที่พ่ายแพ้ในสุดสัปดาห์นั้น ในหลายๆด้านไม่มีอะไรใหม่ให้เรียนรู้ และไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับชัยชนะ 1-0 เหนือคริสตัลพาเลซเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่เจอกันแต่นั่นคือประเด็นสำคัญ ในขณะที่สโมสรใหญ่ๆอื่นๆเริ่มสั่นคลอน อาร์เซนอลกลับก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ความยืดหยุ่นที่เป็นแบบต้นฉบับยังคงปรับปรุงดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดของอาร์เซนอลในปี 2024/25 ประตูจากการตั้งเตะอีกครั้งและการมีส่วนร่วม อันโดดเด่นอีกครั้งจากการเซ็นสัญญา ในช่วงซัมเมอร์เพื่อเป็นตัวอย่างให้ความลึกของผู้เล่น ที่เพิ่งค้นพบในทีมนี่คือชัยชนะของอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมมากที่สุด ความจริงที่พวกเขาทำให้มันดูง่ายนั้น ถือเป็นเครดิตอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา ผมเพิ่งบอกกับเด็กๆว่าผมให้ความสำคัญกับชัยชนะครั้งนี้ มากกว่าชัยชนะครั้งใดๆในฤดูกาล มิเกล อาร์เตต้ากล่าวหลังจบเกมซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ พาเลซยิงไป 8 ประตูจาก 4 นัดหลังเกมในพรีเมียร์ลีกก่อนเกมนี้ แต่อาร์เซนอลจำกัดโอกาสการยิงเข้ากรอบได้แค่ครั้งเดียว ถือได้ว่าเป็นผลงานเกมรับที่ดีที่สุดของเดอะกันเนอร์สในฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ 10 นัดจาก 13 นัดรวมทุกรายการ ในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นสถิติที่เร็วที่สุดที่ทีมจากลีกสูงสุดของอังกฤษเคยทำได้นั่นไม่ใช่สถิติของพรีเมียร์ลีกแต่นั่นคือสถิติตลอดกาล ทีมของมิเกล อาร์เตต้าเสียประตูให้พรีเมียร์ลีกไปเพียง 3 ประตู โดย 2 ประตูเกิดขึ้นในเกมกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ดาบิน รายาโดนยิงเข้ากรอบ 2 ครั้งตลอดเดือนตุลาคม มันดีขึ้นเรื่อยๆ อาร์เซนอลไม่ได้เป็นแค่เพียงจ่าฝูงของลีกเท่านั้น แต่พวกเขายังพัฒนาสถิติจากฤดูกาลที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ชัยชนะหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกของพวกเขาล้วนเป็นการเอาชนะทีมที่แย่งคะแนนจากพวกเขาในฤดูกาล 2024/25 โดยครั้งนี้เก็บได้ 12 คะแนนเทียบกับฤดูกาลที่แล้วที่เก็บได้เพียง 2 คะแนน พาเลซตีเสมอ 2-2 ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อเดือนเมษาที่แล้วในเกมที่ดุเดือดแบบ end to end ซึ่งหลายคนคาดการไว้ในเกมวันนี้ ฟอร์มการเล่นของลูกทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็เป็นไปตามที่คาดไว้แต่อาร์เซนอลยังคงใจเย็น และคุมเกมได้อย่างเต็มที่ หากนั่นยังไม่เพียงพอสำหรับข่าวดีในวันที่สมบูรณ์แบบ และสุดสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบของแฟนบอลอาร์เซนอล คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอีก 2 ทีมนัดถัดไป ของพวกเขาคือเบิร์นลีย์และซันเดอร์แลนด์ ด้วยสถิติการป้องกันที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ เป็นเรื่องยากที่จะเห็นว่าใครหยุดพวกเขาได้ในตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่เห็นคู่แข่งหลายรายกำลังสะดุดล้ม ปีนี้ต้องเป็นปีของพวกเขาแน่ๆ แกรี่ เนวิล นักวิจัยพรีเมียร์ลีกกล่าวกับสกีสปอร์ต ผมให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกมา 3 ปีแล้ว ตอนนี้ปีที่ 4 แล้ว พวกเขาไม่ได้ดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วนะ แต่ยังคงรักษามาตรฐานความสม่ำเสมอเอาไว้ได้ และนั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำในปีนี้เพื่อคว้าแชมป์ลีก พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำถึง 100 แต้มหรือแม้แต่ 90 แต้ม คะแนน 80 แต้มขึ้นไปก็คว้าแชมป์ได้แล้ว และพวกเขาทำได้แน่ๆ แต่มีข้อควรระวังสำหรับแฟนอาร์เซนอล นี่เป็นครั้งที่ 7 ที่เดอะกันเนอร์สเก็บได้ 22 คะแนน หรือมากกว่าจาก 9 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 แต่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกได้ เพียงครั้งเดียวจาก 6 นัดก่อนหน้านั้นในฤดูกาล 2003 และ 2004 23 คะแนนหลังจาก 9 นัด ข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ